คลิปนี้พาไปส่องโมเมนต์แม่เสือสาวเพิ่มเติมกันค่ะ ก่อนอื่นเลยพูดถึงการเซอร์ไพรส์ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันคริสต์มาสน้องลิซ่านั้นจะมาลงคอนเทนต์ผ่านทางช่องลิลี่ฟิล์มของน้อง ซึ่งก็มีการลุ้นๆกันอยู่เพราะว่าแฟนคลับมีการปล่อยคลิปหลังจากที่น้องลิซ่ามาลง ไอ จี Story ซึ่งบทสนทนาที่คุยกับแฟนคลับตอนที่อยู่สนามบินอินชอนเพื่อที่จะเดินทางกลับมาไทยน้องลิซ่าก็มีการ spoil กับแฟนคลับเอาไว้คือน้องก็บอกว่ามันไม่ได้อลังการใหญ่โตนะคะแต่ว่ามีการเตรียมอะไรบางอย่างเอาไว้ให้กับแฟนคลับแต่ว่าไม่รู้ว่าเรียกเพลงคริสต์มาสได้หรือเปล่าอ่าซึ่งน้องบอกในบทสนทนาว่าน่าจะเกี่ยวกับเพลงแต่หลายๆคนก็ไม่เชื่อค่ะเป็นไปได้หมดเพลงหรือว่าจะเป็นพวกคลิปพาไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ต้องมารอลุ้นกันนะคะซึ่งหลายๆคนก็มองว่ายอด follower หนึ่งร้อยล้านของน้องลิซ่านั้นจะมา ยี่สิบห้า นี้หรือเปล่าคะทุกคนดังนั้นอยากจะฝากแม่ๆทุกคนเข้าไปกดไลค์คอมเมนต์เพิ่ม engage ดีๆให้กับ ไอ จี ของน้องลิซ่ากันด้วยนะคะไม่แน่ ยี่สิบห้า นี้อาจจะมาค่ะหลังจากที่ปล่อยคอนเทนต์ก็เป็นได้จะพาทุกคนไปชมโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องลิซ่าที่ไม่มีวันรู้จบจากคุณแนนนิสสำหรับการไปเปิดช็อปแห่งใหม่ที่สยามพารากอนล่าสุดคุณแนนนิสมาลงภาพแม่เสือสาวพราวเสน่ห์ให้ได้ชมกันอีกแล้วก็จะเป็นมุมเดิมๆอย่างภาพนี้น้องลิซ่ามีการมองแบบเผลอๆแล้วก็หันไปด้านข้างนิดหน่อยคือสวยงามมากซึ่งชุดนี้ก็จิ้มโดยคุณแนนนิสนะคะต้องบอกว่าเข้ากับน้องลิซ่ามากๆ present เซรีนได้ออกมาอย่างดีนอกจากนี้ภาพนี้แม่เสือสาวจริงๆก็จะเป็นภาพที่เราได้เห็นกันไปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งกระเป๋าใบนี้ที่น้องลิซ่าถืออยู่เขาบอกว่ามีห้าสิบใบในโลกนะคะปังมากภาพต่อมาเป็นตอนที่น้องลิซ่ากำลังถ่ายคอนเทนต์ให้นิตยสารหัวต่างๆนั่นเองนะคะที่ได้เข้าไปถ่ายน้องลิซ่าด้านในช็อปน่ารักมากแต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีสคริปต์อะไรให้ได้อ่านกันด้วยนะคะแต่น้องลิซ่าก็ทำออกมาได้น่ารักและก็ธรรมชาติมากๆนอกจากนี้ก่อนหน้านี้จะเป็นคลิปสั้นๆเองนะที่คุณแนนนิสก็เป็นคนลงแหละเป็นบรรยากาศตอนที่น้องลิซ่าวิ่งทักทายแฟนคลับมาแล้วก็สวัสดีแล้วก็วิ่งกลับมาหาพี่บอดี้การ์ดแล้วก็พี่แนนนิสคุณแนนนิสก็เลยถ่ายคลิปนี้มาลงบอกเลยว่าเป็นยายแมวเหมียวมากๆส่วนภาพสุดท้ายก็จะเป็นภาพนี้มีคุณแนนนิสน้องลิซ่าและก็พี่โบกอมฝากทุกคนเข้าไปเพิ่ม engage ไอ จี ให้คุณแนนนิสด้วยนะคะ